Dennis Rodman นะครับนักบาสซูเปอร์สตาร์ เอ็น บี เอ นะครับเขาเคยออกมาเปิดเผยด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยน้องชายหักถึง สาม ครั้งเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมหมอตังมะพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับสำหรับ topic ในวันนี้นะครับก็น่าสนใจมากๆก็เนื่องจากตังนะครับที่จริงอะตังเป็นคนชอบดูบาสเกตบอลเนาะ เอ็น บี เอ อะไรแบบนี้เราก็จะไปหาดูข่าวดูสัมภาษณ์อะไรต่างๆของผู้เล่นด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นปัจจุบันหรือว่าผู้เล่นในตำนานนะครับแล้วก็มีผู้เล่นหนึ่งคนครับที่เพื่อนๆคอ เอ็น บี เอ น่าจะรู้จักนะครับเขาอยู่ทีมชิคาโกบูลนะครับเขาชื่อว่า Dennis Rodman นะครับเขาอยู่ในทีมที่ตอนนั้นมีไมเคิลจอร์แดนอะไรแบบมีพิปพินอะไรแบบนี้และก็เป็นยุคที่ได้แชมป์เยอะมากๆแล้วตัวของคุณ Dennis Rodman เนี่ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มากครับเป็นคนแฟชั่นจ๋ามีความคิดอะไรที่แบบเออคือแบบชีวิตเขามันสนุกมากๆนะครับทีนี้ครับตังก็ได้ไปเห็นสัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งครับของคุณ Dennis Rodman ครับเขามาเปิดเผยนะครับประมาณเจ็ดปีที่แล้วกับ Vice ที วี นะครับคือเขาออกมาเปิดเผยว่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเคยน้องชายหักนะครับถึงสามครั้งเลยเออตังรู้สึกเออน่าสนใจดีทีนี้ก็ลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็ไปดูข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคำให้สัมภาษณ์เขาว่าเฮ้ยเขาเคยน้องชายหักถึงสามครั้งมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้ววันนี้ก็จะมาชวนคุยประเด็นนะครับน้องชายหักมันหักได้จริงๆเหรอเอ้ยตรงนั้นมันมีกระดูกเหรอมันเลยหักได้แล้วมันเกิดเยอะเกิดน้อยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างจะมาแชร์กันนะครับดังนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับคือเอาเรื่องเล่าของคุณ Dennis Rodman ก่อนเอาของ Rodman ก่อนที่เล่านะครับก็เอามาเปิดเผยนะครับว่าเฮ้ยในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์น้องชายหักถึงสามครั้งเลยครั้งแรกเนี่ยมันเกิดตอนที่ตอนนั้นเขาก็คบกับแฟนของเขานะครับทีนี้ก็คบกันที่จริงเขาก็มีเซ็กส์กันบ่อยมากๆครับแล้วก็เป็นเซ็กส์ที่ดื่มด่ำมากๆแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขากับแฟนสาวเนี่ยก็กำลังจะมีเซ็กส์กันแล้วก็แฟนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอยากตื่นเต้นมากกว่านี้เออฉันอยากจะให้นายเนี่ยไปอยู่ตรงมุมห้องนะแล้วก็วิ่งมาวิ่งมาแล้วก็กระโดดนะครับแล้วก็แบบ intercourse กันแบบเข้าไปเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามองความเป็นจริงทำได้ไหมก็น่าจะทำได้แต่ก็ยากพอสมควรทีนี้ด้วยความที่ Dennis Rodman เขาก็โอ้โหผมเนี่ยคือซูเปอร์สตาร์ เอ็น บี เอ นะครับนะครับโอ้โหดังนั้นการทำแบบนี้มันเป็นเรื่องสบายมากเขาก็ทำนะครับเขาก็ไปยืนมุมห้องวิ่งมากระโดดนะครับแล้วก็จะเสียบอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ปรากฏว่ามันน่าจะผิดครับมันเกิดการกระแทกจนสุดท้ายน้องชายเขาหักเขาบอกนะครับในคำสัมภาษณ์เขาบอกโอ้โหเลือดมันทะลักออกมาเลือดมันกระจาย splashing ตัวของแฟนเขาที่เป็นแบบโอ้โหผิวคนผิวขาวนะครับกลายเป็นเปื้อนเปื้อนไปด้วยเลือดเขาตกใจมากและเธอก็ร้องแบบร้องตกใจเลยแบบนี้นะครับตอนนั้นก็ต้องไปโรงพยาบาลครับเพื่อรักษาน้องชายหักครับผมนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย Dennis Rodman บอกว่ามันเกิดที่ดัลลัสอ่ ต่อไปครับประสบการณ์ครั้งที่ สอง ก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคู่เดทใหม่หรือว่าเป็นเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรนะครับเดนิสบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไปแข่งบาสครับไปแข่งกับ Houston Rockets นะครับหลังจากแข่งเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับก็มีสาวคนหนึ่งบินมาหาเขานะครับแล้วก็ได้กินข้าวด้วยกัน ซึ่งเธอคนนั้นเนี่ยพกหนังสือ ซึ่งเธอพกมาเยอะมากครับซึ่งสรุปง่ายๆที่จริงมันจะมีชื่อหนังสืออยู่นะครับแต่ตังขอไม่บอกชื่อแล้วกันเพราะว่ามันเป็นคำที่ล่อแหลมเดี๋ยวจะโดนแบนหนังสือนั้นมันใจความประมาณว่าเธอกำลังอ่านหนังสือเหมือนแบบเอ้ยทำยังไงจะมีเซ็กส์ที่ดีขึ้นได้ทำยังไงจะเล่นกับน้องชายของคุณผู้ชายได้ดีอะไรแบบเนี้ยเดนิสก็เห็นก็แบบโอ้โหเธออ่านอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคืนนั้นนะครับก็เลยพากันไปแบบอืมก็ไปมีเซ็กส์กันอะไรแบบนี้แต่ในวันนั้นครับที่มีเซ็กส์กันเนี่ย Dennis Rodman นะครับกับผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือคู่เดทเขาคนนี้ก็กำลังทำท่าเป็น doggy position ก็เป็นท่าน้องหมานั่นเองนะครับแต่ทีนี้ครับเธอคนนี้พยายามจะแอ่นหลังขึ้นแอ่นหลังลงเลยครับให้มันได้แบบความเร้าใจได้แบบเออมีมี dynamic ของการแบบมีเซ็กส์กันอะไรแบบนี้จนสุดท้ายครับการแอ่นหลังไปแอ่นหลังมานี่ของเธอนะครับการแบบบทขยี้อะไรแบบนี้ของเธอนะครับมันทำให้แบบน้องชายของ Dennis Rodman ก็เกิดหักอีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเขาก็กรีดร้องเธอก็ตกใจเหมือนกันนะครับก็ไปโรงพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งที่สองเกิดจากท่า doggy นั่นเองครั้งแรกกระโดดมาผิดท่าครั้งที่สอง doggy ครั้งที่สามเขาเคยองคชาตหักสามครั้งเนาะน้องชายหักสามครั้งครั้งที่สามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปอยู่ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งไม่ได้มีรายละเอียดมากนักแล้วก็มีเซ็กส์กันเนี่ยแหละแต่ครั้งเนี่ยไม่ได้บรรยายอะไรเยอะครับคือบางแหล่งก็บอกมันเป็นท่าพื้นฐานเลยเป็นท่าแบบ missionary บางแหล่งก็บอกมันเป็นท่า crab เป็นท่าเหมือนปูอะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายครับมันก็เกิดอาการหักขึ้นอีกนะครับองคชาตหักน้องชายหักขึ้นอีกแล้วนะครับจนต้องไปโรงพยาบาลเลยซึ่งการไปโรงพยาบาลครั้งที่สามเนี่ยนะครับตอนเขาไปตรวจเนี่ยเหมือนอาจารย์เนี่ยจะนำเหมือนพวก intern หรือว่าเป็นแพทย์นะครับที่มาเพิ่มพูนประสบการณ์มาดูเคสเขาด้วยรุมเขาประมาณแปดคนเลยนะครับเขาก็ตกใจเหมือนกันมีการถ่ายภาพอะไรด้วยก่อนจะ surgery นะครับก่อนจะผ่าตัดกลับไปเหมือนเดิมซ่อมแซมอะไรแบบนี้นะครับและเขาบอกว่าเรื่องที่มันน่าขำเนี่ยในเรื่องนี้ก็คือหลังจากที่เขารักษาตัวเสร็จแล้วครับเขาก็กลับไปอยู่ที่โรงแรมกับคู่นอนคนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะไหนนะครับกับเธอคนนี้นะครับอ่ะตังเรียกง่ายๆว่าเป็นแฟนก็แล้วกันนะแต่ตังไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนนะครับแต่พูดว่าอ่ะเป็นแฟนของเขาแล้วกันเขาก็กลับไปนอนกับแฟนของเขาครับแต่ปรากฏว่าครับทางโรงพยาบาลได้โทรมาหานะครับซึ่งคนที่รับสายคือแฟนของเขาแฟนก็รับสายว่าเออมีอะไรหรือเปล่าคะก็บอกว่าเออนี่เป็นเบอร์ของคุณ Dennis Rodman หรือเปล่าก็ใช่แล้วค่ะแฟนก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยมันมีการขอซื้อรูปภาพนะครับองคชาตหรือว่าน้องชายของคุณ Dennis Rodman ตอนที่มาหาโรงพยาบาลเราอะตอนที่เราถ่ายไว้ซึ่งตังไม่แน่ใจนะครับมันเอาไปให้พิพิธภัณฑ์เหรอหรือเอาไปให้ศูนย์วิจัยความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคนี้โดยเฉพาะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่สุดท้ายครับเงินที่เขาเสนอมาในการขอซื้อรูปภาพนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญ ส สองหมื่นห้าพัน เหรียญก็ประมาณเกือบ เก้าแสน บาทนะฮะซึ่งมันแบบแพงมากแฟนเขาก็ตกลงขายทันทีนะครับ Dennis Rodman ก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเหรอก็บอกว่าเออเนี่ยมีคนจะเอาภาพน้องชายคุณไปขายนะได้ตั้งแบบ แปดแสน บาทอะไร แปดแสน เก้าแสน บาทอะไรแบบเนี้ยเดนิสก็บอกโอ้เออโอเคก็ขายไปแล้วใช่ไหมล่ะเขาก็แบบ cool อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งก็เป็นคนที่ชีวิตก็โลดโผนสนุกนะครับใช้ชีวิตได้แบบโอ้โหเต็มที่จริงๆนะครับนี่คือประสบการณ์นะครับสามครั้งที่เกิดการแบบน้องชายหักของ Dennis Rodman นั่นเองทีนี้ครับตังก็เลยจะมาเจาะลึกว่าเฮ้ยแล้วไอเหตุการณ์แบบนี้องคชาตหักน้องชายหักแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้จริงๆหรอนะฮะต้องมารู้จักก่อนนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันคืออะไรนะครับภาษาไทยเราอาจจะเรียกต่างๆนานาเนาะแต่ภาษาทางการแพทย์นะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า penile fracture ก็คือองคชาตหักนั่นแหละแปลตรงตัวแต่มันไม่ใช่เป็นเหมือนแขนหักขาหักนะฮะเพราะว่าแขนขาหักเนี่ยมันมีกระดูกเนาะเพื่อนๆน่าจะสงสัยเอ้ยองคชาตมันมีกระดูกหรือเปล่าเฮ้ยมี cartilage หรือเปล่ากระดูกอ่อนหรือเปล่าก็ไม่ใช่ครับองคชาตนะครับก็คือน้องชายเนี่ยไม่มีกระดูกใดทั้งสิ้นแต่ structure ขององคชาตนะครับมันจะขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวตั้งขึ้นภาพให้มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำมากกว่าครับแล้วก็ด้านในก็จะอัดแน่นไปด้วยเนื้อเยื่อนะครับที่พร้อมจะขยายตัวนะครับเป็น fascia นะครับเป็นเนื้อเยื่อ fibrous membrane อะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็จะมีชั้นต่างๆนะครับเป็นเนื้อเยื่อ penile fracture เนี่ยมันเกิดจากการฉีกขาดครับของชั้นชั้นหนึ่งที่ชื่อว่า tunica albuginea นั่นเองครับมันเกิดการฉีกขาดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ครับเฮ้ยแล้วทำไมมันเกิดการฉีกขาดแล้วมันฉีกขาดได้ยังไงใช่ไหมฮะทำไมมันถึงทำให้องคชาตบิดเบี้ยวหักได้นะครับก็สาเหตุนะครับการเกิด penile fracture เนี่ยมันก็อาจจะเกิดได้หลากหลายสาเหตุนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอ case report มันก็มาจากการมีเซ็กส์เนี่ยแหละครับทีนี้นะครับอย่างที่บอกว่าสาเหตุมันเกิดจากเซ็กส์แล้วมันเกิดได้ยังไงนะเซ็กยังไงขนาดไหนมาถึงหักกันได้นะครับมันต้องอยู่ในสภาวะที่คุณผู้ชายเขาแข็งก่อนนะครับก็จะเป็น erection ขึ้นมาก่อนพอมันแข็งขึ้นมาแล้วนะครับก็มีสิทธิ์หักได้มันอยู่ที่ท่าด้วยครับนะท่าทางอะไรต่างๆของคุณ Dennis Rodman เนี่ยอันแรกคือกระโดดมานะครับแล้วก็มีการเออจะแบบเข้ารูเลยอะไรแบบเนี้ยแต่มันเกิดการท่ามันผิดมันอาจจะกระแทกแล้วมันบิดมันฉีกมันขาดมันหักได้แล้วแต่การมีเซ็กปกติเนี่ยไม่ต้องโลดโผนขนาดนั้นก็เกิด penile fracture ได้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าน้องชายนะครับของคุณชายเนี่ยมันก็จะโค้งงอเลี้ยวไม่เหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้ถ้ามันอยู่ใน sex position ไหนที่มันเกิดการฝืนนะครับฝืนความโค้งของน้องชายหรือว่าต้านต้านแรงกันเยอะๆอะไรแบบนี้ก็มีสิทธิ์หักได้นะครับทีนี้ท่าไหนบ้างครับที่มีสิทธิ์ที่ทำแล้วจะหักนะครับ report เขาบอกว่า number one เลยก็คือเป็นท่า woman on top นั่นเองก็คือคุณผู้หญิงอยู่ด้านบนแล้วก็เป็นคนควบคุมใช่ไหมครับมันเกิดจากการที่บางทีครับพอสอดใส่ปุ๊บมันเกิดหลุดพอหลุดปุ๊บนะครับคุณผู้หญิงนั่งทับใหม่ทีเนี้ยมันก็จะทำการแบบเหมือนเออนั่งทับทำให้ องคชาตนะครับมันโดนแบบทับไปนะครับด้านตรงข้าม จากที่มันจะโค้งไปด้านนี้ มันโดนทับบิดมาด้านนี้นะครับมันก็สามารถเกิดอาการหักได้เนาะไม่ว่าจะเป็น woman on top หรือว่าจะเป็น cowgirl อะไรต่างๆนะครับก็เกิดอาการหักได้เหมือนกัน ท่าที่สองที่เขาบอกว่าจะสามารถหักได้คือ doggy เนี่ยแหละครับก็เป็นท่าน้องหมาเนี่ยแหละนะครับก็เหมือน Dennis Rodman เลยเนาะครั้งที่สองนะครับก็ถ้าสมมติมันอยู่ที่องศานะครับของการสอดใส่นะครับบริเวณ position ของคุณผู้หญิงที่จะแอนมากแอนน้อยอะไรก็ตามถ้ามันเกิดการงัดการ against กันนะครับโอ้โหมันก็สามารถจะหักได้เหมือนกัน ท่าที่สามนะครับที่เขาก็รายงานว่าอาจจะเกิด penile fracture ได้ก็คือเป็นท่า missionary ท่าปกติ แต่เป็นการยกขาผู้หญิงขึ้นครับอ่าตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นการงัดเหมือนกันนะครับบริเวณน้องชายเนาะมันก็อาจจะถูกงัดได้อะไรแบบนี้นะครับทีนี้ครับการมี sex position ไหนที่มันเป็นองศาเกินมีแรงนะครับต้านกับตัวองคชาตอะไรแบบนี้ครับมันก็มีสิทธิ์ทำให้องคชาตน้องชายหักได้อยู่แล้วนะครับทีนี้symptom ล่ะเอออาการล่ะมันมันจะเกิดอะไรนะ มันจะเหมือน Dennis Rodman บอกหรือเปล่าเห็นเลือดกระจายไปทั่วเลยอะไรเงี้ยนะฮะคืออันที่จริงนะครับอาการนะครับของเจ้าน้องชายหักเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคือเราอาจจะได้ยินเสียงครับเป็นเสียงหักเลย อาจจะเป็นเสียง popping sound หรือว่าเขาเรียกว่า snapping sound ก็ได้ป๊อปอะไรแบบนี้ครับมันเหมือนมันแตกมันหักอะไรนะฮะจากด้านใน สองครับก็คือโหเราจะเจ็บปวดมากๆนะครับ เจ็บมากๆเลยบริเวณน้องชายครับสามคือมันจะบวมครับมันจะบวมเป่งสี่ครับเราอาจเห็นสีนะครับของน้องชายมันมันช้ำนะครับมันเปลี่ยนสีไปหรือว่าห้านะครับเราจะอาจเห็นรูปร่างของน้องชายของเรานะครับมันขดมันเบี้ยวเลยก็ได้ หรือในกรณีหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดได้ในกรณี Dennis Rodman บอกว่าโหเลือดมันกระเซ็นไปหมดเลยใช่ไหมครับที่จริงอ่ะมันอาจจะเกิดจากการที่พอมันหักครับท่อปัสสาวะก็ได้รับผลด้วยเนาะท่อที่มันจะฉี่ออกมาเนี่ยมันก็ฉีกขาดเลือดมันบางทีมันก็ไหลเข้าไปในท่อปัสสาวะเลือดมันก็เลยออกมาทางปลายนะครับมันก็เลยเป็นเลือดกระฉูดเป็นแบบ urethra bleeding อะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับซึ่งวิธีการรักษานะครับก็แน่นอนต้องไปโรงพยาบาลครับต้องทำการ surgical การผ่าตัดเท่านั้นนะครับในการรักษาเย็บนะครับชั้นที่มันฉีกขาดไปหรือบางทีต้องซ่อมแซมทางเดินท่อปัสสาวะด้วยนะครับและหลังจากที่เราผ่าตัดรักษาแล้วนะครับ อันที่จริงครับ การที่เราเคยน้องชายหักเนี่ยมันอาจจะเกิด complication หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนภายหลังที่จะติดตัวนะครับของเราไปด้วยนะครับ บางคนเนี่ยก็เป็นถึง erectile dysfunction เลย คือมันไม่แข็งเหมือนเดิมที่เราเคยเป็นนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องชายหัก penile fracture เนาะแล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับของคุณ Dennis Rodman นะครับที่ก็เอามาเปิดเผยมาเล่านะครับเป็นวิทยาทานให้พวกเราฟังนั่นเองนะครับอันที่จริงเนี่ยตังก็พยายามไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า เอ๊ะ จะมีเซเลบริตี้คนไหนเซเลบคนไหนซูเปอร์สตาร์คนไหนเคยออกมาเปิดเผยบ้างไหมนะว่าเคยเกิดภาวะฉุกเฉินแบบนี้ขึ้น อันนี้เป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ปรากฏว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง private ครับ โอ้โห เรื่องส่วนตัวมากก็ไม่มีใครเปิดเผย หรือเขาก็อาจจะไม่เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ แต่มันมีคนหนึ่งครับ เขาจะเป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์เป็น porn star ฝ่ายชาย เป็นดาราหนังโป๊ผู้ชายเจอร์มี่แจ็กสันครับก็เคยออกมาเปิดเผยนะครับเขาเรียกว่าเหตุการณ์เนาะที่มันเคยเกิดบาดเจ็บนะครับบริเวณองคชาตน้องชายเขานั่นเองนะครับแต่สุดท้ายครับองค์ความรู้โดยรวมเนี่ยเราก็จะพูดถึง penile fracture กันนี่แหละนะครับดังนั้นครับก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับการมีเซ็กส์กันก็ต้องปลอดภัยคำนึงถึงท่าทางนะครับหรือว่าเราก็ต้องรู้จักกับน้องชายของเราให้ดีนะครับว่ามันควรจะไปทิศไหนทางไหนนะครับถ้าไป against นะครับใช้แรงงัดทางตรงข้ามมันนะครับมันอาจจะ popping snapping มีเสียงนั้นขึ้นก็ได้ก็ต้องระวังด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับจะเป็นเรื่องราวอะไรที่ตังอยากจะมาแชร์เพื่อนๆก็ต้องติดตามนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทั้งตัวตังและก็น้องๆทีมงานเลยนะครับวันนี้ตังขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆอย่าลืม take care ดูแลสุขภาพครับสวัสดีครับบ๊ายบาย